เมื่อแสงอาทิตย์แรกในยามเช้าสอดส่องลงมาณจุดสูงสุดของภู ป่าไม้แคละและป่าไม้พุ่มนานาพันธุ์ ดอกไม้ที่มีสีสันเจิดจ้าสวยงาม อย่างเอื้องตาเหิน กล้วยไม้ป่าดอกขาว และกุหลาบแดง บรรดาดอกไม้เหล่านี้จะมีสีสันสวยสด เมื่อต้องกับแสงอาทิตย์ ความตระการตาและยิ่งใหญ่ของทิวทัศน์ที่สวยงามราวกับภาพวาดของจิตรกรนั้นเกิดขึ้นที่นี่ ภูหลวง ภูหลวงหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง นับเป็นภูที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนภาคอีสาน มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่4อำเภอ ได้แก่อำเภอวังสะพุง อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย และอำเภอภูหลวง ภูหลวงเป็นหนึ่งในยอดเขาสูงที่เป็นที่รู้จักของจังหวัดเลยที่ที่เต็มไปด้วยพันไม้นานาชนิด เมื่อความงามแห่งอาณาจักรพันไม้ สัมผัสกับดวงตา เสน่ห์อันน่าประทับใจและหลงไหลก็จึงเกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ สีสันของดอกไม้และพันไม้ป่า ที่เกิดขึ้นในภูหลวงในสามฤดูนั้น สลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันตามกาลเวลา ฤดูฝนจะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่เขียวชอุ่ม ไม่ว่าจะเป็นข้าวตอกฤาษี มอส ฟางหิน และเฟิร์นชนิดต่างๆในฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นเยือกและหนาวจัด จะมีดอกไม้ที่โดดเด่น อย่างเอื้องสำเภางาม กล้วยไม้ดินดอกช่อสีชมพูหวาน รองเท้านาลีอินทนนท์พบได้ในเส้นทางของรานสุริยัน และโคกนกกระบา และบรรดากล้วยไม้หายากอื่นๆอีกนานาชนิด ในฤดูร้อนคลายความเหน็บหนาวกับป่าผลัดใบตอนล่างจะเปลี่ยนสี บนยอดเขาจะมีกล้วยไม้ป่าออกดอกมากมาย เราจะพบเอื้องตาเหิน เอื้องคล่างแสด และที่สำคัญที่สุดของเวลาของไม้พุ่มขนาดกลางที่เรียกว่า ดอกกุหลาบแดง และกุหลาบขาว ที่มีดอกคล้ายชบาจะเบ่งบานออกดอกให้ชื่นชมจนละลานตา
อ๋อภูหลวงครั้งนี้มาครั้งแรกค่ะ รู้สึกดีค่ะ <laughs> อากาศเย็นสบายดี
อ๋อวันนี้มาเที่ยวภูหลวงกับมาครั้งแรก มากับเพื่อน 5 คน ติดรถก็มาฟรี
ในดินแดนที่งดงามแห่งนี้ หัวใจเราจะเบ่งบาน เมื่อได้ชื่นชมกับบรรดาพันไม้อันงดงาม ด้วยการรังสรรค์จากสภาพธรรมชาติ จากมรดกแห่งภาคอีสาน ภูหลวง